สวัสดีครับโอเยสนะครับวันนี้ผมพามาแหล่งเช็คอินอีกหนึ่งแห่งของเมืองนิวยอร์กนะฮะถ้ามานิวยอร์กควรจะมานะครับจะเป็นที่ไหนคืออะไรต้องตามผมไปดูครับไปครับ อ้อก่อนจะไปนะอย่าลืมนะฮะกด subscribe ช่วยกด subscribe ตรงนี้ก่อนนะฮะ ตุ่มแดงๆนะฮะกด subscribe เยอะๆนะครับ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะฮะเพจ โอ เยส นะครับ แล้วก็ทาง Channel YouTube โอ เยส ทั้งเพจ Facebook นะฮะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ O H แล้วก็ Y E S นะครับ โอ เยส นะครับแต่ทาง Channel YouTube นะฮะ โอ เยส ภาษา ไทยเลยนะฮะ แล้วกูจะตั้งทำไมคนละภาษาเนี่ยมาไปดูเลยดีกว่าไปครับ ในที่สุดผมก็มาถึงแล้วนะครับ แหล่งเช็คอินที่ผมบอกไว้ คือเจ้านี่ครับ วัวกระทิงนั่นเองนะฮะ เจ้าวัวกระทิงตัวนี้นะฮะตั้งอยู่บนถนนวอลสตรีทนะฮะ Charger Bull นะครับใครอยากมามาเที่ยวมาได้เลยนะครับเจ้าวัวกระทิงเนี่ยเขาทำรูปปั้นขึ้นมาเนี่ยเพื่อแสดงถึงว่า วัวกระทิงหนุ่มที่กำลังแบบมีพลังวังชาเนี่ยเขาก็เลยสร้างเจ้าวัวกระทิงตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนตลาดหุ้นขาขึ้นนั่นเองนะฮะ คนจะไม่ได้โล่งแบบนี้นะครับถ้าสถานการณ์ปกตินะครับ คนจะต่อคิวยาวเหยียดมากแล้วต่อคิวยาวมากๆไม่มีทางที่จะได้แบบมีโล่งๆแบบนี้นะครับเพราะว่าที่นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะฮะนักท่องเที่ยวจะมาที่นี่เยอะมากๆนะครับ และจะต้องมาถ่ายกับวัวกระทิงนะฮะเขาบอกว่าถ้าเราได้ลูบไข่วัวกระทิงเนี่ยจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะฮะเพราะว่าวัวกระทิงตัวนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งตลาดหุ้นขาขึ้นนะครับเขาก็เลยเชื่อกันว่าถ้าลูบไข่วัวกระทิงเนี่ย จะทำให้มั่งคั่งและร่ำรวยเดี๋ยวผมจะไปลูบไข่วัวกระทิงไป นี่นะฮะ จะไปลูบไข่วัวกระทิงนะครับ แสดงว่าผมจะมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ลูบไปทั่วเลยครับลูบไปทั่วเลยครับ นี่แถมแถมด้วยฮะ แถม แถมรูปอวัยวะเพศด้วยฮะ รูปตูดฮะ แถมครับ เอาละทีนี้ผมจะมั่งคั่งร่ำรวยแล้วครับเมื่อก่อนนะครับ ตรงรูปปั้นวัวกระทิงเนี่ยจะมีรูปปั้นเด็กผู้หญิงนะฮะซึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้นะฮะปั้นปั้นอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้เขาได้เอาออกไปแล้วฮะเหลือแต่วัวกระทิงอย่างเดียวผมไม่ทราบสาเหตุนะฮะที่เขาออกเพราะอะไรนะฮะ ก่อนจากกันไปนะอย่าลืมนะถ้ามาเที่ยวที่นิวยอร์กนะอย่าลืมนะต้องมาเช็คอินให้ได้นะครับกับเจ้ารูปปั้นวัวกระทิงนะ อยู่วอลสตรีทนะฮะ Charger Bull นะครับมาให้ได้นะแค่ search ใน Google ก็รู้แล้วนะครับ อย่าลืมนะฝากกดติดตามนะครับช่อง โอ เยส นะครับฝากกด subscribe ตรงนี้นะฮะ subscribe กันมาเยอะๆนะฮะ สำหรับวันนี้ครับ ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย